สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงครับได้ผม อ่า เอาเด้อบัดนี้ สิได้เข้าสู่วิธี
นำลงมาข้างล่างที่อยู่บนศาลา อ่าแล้วก็เอาใส่พานลงมาวางไว้ข้างหน้า แปดสามแปดก็รีบๆเขียน เวลามีจำกัดตอนนี้เวลาเท่าไหร่ นะอย่าคิดลึกอย่าคิดลึก ตอนนี้ได้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบแปด ในข่าวครั้งนี้ เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อวานเนี่ยโยม ล้น จาก คุณโยมชาติชายโคสวิสุทธิ์ ประธาน ได้ อุปถัมภ์บำรุงรักษามาด้วยดีโดยตลอด เมื่อการแล้วก็ขอเชิญเข้ามาพร้อมกันณสถานที่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่เตรียมเทียนชนวนให้หน่อย ก็จะได้เจริญพรเรียนเชิญ คุณโยมชาติชายโคสวิสุทธิ์ ประธานคณะกรรมการผู้กล่าวนำบูชา อัญเชิญเทพไทยเทวา ได้มาร่วมอนุโมทนาแห่ผ้ารอบองค์พระธาตุนะ ขอเอาเป็นรอบในก็แล้วกันไม่ต้องรอบกำแพงนะฮะเข้าในกำแพงแก้วเราจะแห่รอบสามรอบ ในระหว่างการแห่กองพระธาตุขามแก่นขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านตั้งใจประนมมือส่งกระแสจิตมาร่วมกัน เทพไทยเทวาท่านคงจะร่วมอนุโมทนากับพวกเราเอากราบ อาตมาขออนุญาตเป็นต้นเสียงแล้วก็ว่าพร้อมกัน อิเมนา สกาเรนะ อามา อิ เมนา สกังอภิปุชยามาเวเด มิ วตาธัมโม ธัมมังนะ
กรุ๊ปตล
ลอดถึงผู้นำนายหมวดโทนิติวัฒน์นิตินันทานนายกองค์การแห่งนี้เป็นสถานที่แห่งบุญที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้
ฟังนะครับจับสองฝั่ง นะครับจับสองฝั่งเลยนะครับ เฮ้ากองยาวเฮากับนำรถเด้อ เอ่อนำรถบึ้มบั่มขึ้นรถ อ้าวขอเสียงสาธุเริ่มต้นจากพี่น้องเขาแน่ สา พ่อต้องแง่เด้อครับพ่อต้องแง่เด้อ เออคือก็ได้สามแถวกับพุทธไนก็ได้ หลวงปู่ปกปักรักษา เอามาต่อเด้อเอามาต่อเด้อ เอามาต่อเด้อ เออ เดินเลยครับเดิน เคลื่อนครับเคลื่อนเคลื่อน สูงสุขภาพแข็งแรงสาธุสามครั้งสาธุ สาธุ อนุโมทนา กับคณะกองยาวสาวน้อยลูกพระราชขามแก่น สาวน้อย
อันศักดิ์สิทธิ์ แห่งองค์พระธาตุขามแก่น ต่อหน้าและรับหลัง ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าขอให้เป็นบุญพลา ขอให้เป็น หลาย มีแต่ความสุขความเจริญ
เรือง จะไปสู่แห่งหนตำบลใดขอให้ชื่อเสียงเลื่องลือ
ก็จะเป็นหนทางให้เราได้ขึ้นบนสวรรค์ด้วยใจแม่นบ่ได้มาเว้าใส่ไม้กะสร้างเพิ่นกะพึ่มพำคือจังเพิ่นพาพี่เอิ้นเอาดอกลูกหลานนั่นบ่ต้องให้มันมาหับ
ทำบุญในช่วงเข้าพรรษาหรือว่าเป็น
สาธุ
เดือน
พี่น้องได้มุ่งมีสุขเนี่ยสิอยู่เย็นเป็นสุข
เดือนมงคลก็คือ วันปลายเดือนนะครับ
หลังคาบุญเนี่ยไปทั้งนาหาห่มบังหัวหรือไม่ท่าน
ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ถ้ามันอยากไปว่าซั่น
เรียนโดย
เอ้ยมื้อนี้อย่าแดดเด้
ธีรศักดิ์คุณแม่หนูเพียร
อเทวดาคนงามเด้อ
ตาระเต นะครับ
จ้า
พร้อมครอบครัว
เสียงเทวดาออกหน่อยๆนี่แหละนะครับเหมือนกับแสงพระอาทิตย์
นะครับ ครอบครัวหมู่ที่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยบาท พอ หนึ่งร้อยบาทนะครับ พอเอวิทห้านะครับหนึ่งร้อยบาท พ่อคุณพ่อเหวียนแม่ตุ๊กตาผมพัน หนึ่งร้อยบาทคุณพ่อจีระชัยคุณแม่ยพาสองหนึ่งร้อยบาท คุณแม่แม่ยายอึ้มนะคุณแม่ยายอึ้ม